สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน งวดใหม่แล้วนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียว ของแอดศรีสะเกษกันเองนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์ได้ห้า หลุดไปทุกท่านหวยออกเจ็ดเจ็ดเก้าสองสาม ทางเดินเลขของอาจารย์ห้างวดหลังสุด หลุดไปสองเข้าสามงวดนะครับ สำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้เลขหกทุกท่านได้เลขหก มาลุ้นกัน ข้อมูลแนวทางของอาจารย์จะกลับมาเดินต่อไหม หกมาแล้วจะไปเหนือหรือว่าจะลงใต้ รอลุ้นกันนะครับ วันที่ก็หนึ่งทับสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดศรีสะเกษกันเองใบนี้เป็นข้อมูลสูตรทดลองนะครับเด่นตัวเดียวเหนือใต้ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนทำได้เลขเก้านะครับสำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้เลขหกทุกท่านได้เลขหกนะครับ เป็นสูตรทดลอง ต่อมาใบนี้เป็นสูตรหลักร้อย สองสูตรนะครับงวดที่ผ่านมาอาจารย์ให้มาจริงผมลงให้นะครับ สูตรของอาจารย์สูตรหนึ่งเข้าอยู่นะครับสำหรับสูตรหลักร้อยอาจารย์คำนวณได้หนึ่งสองเจ็ดนะครับ หวยออกเจ็ดเจ็ดเก้าสูตรหนึ่งผ่านส่วนสูตรสองหลุดนะครับ เรามาดูงวดใหม่กันทุกท่านอาจารย์ให้สูตรหนึ่งมาแล้วนะครับสำหรับร้อยบน อาจารย์คำนวณได้สามสี่ห้าทุกท่านสามสี่ห้า ตามนี้นะครับเดินจริงหนึ่งงวดนะครับสำหรับหลักร้อยของอาจารย์ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนสิบหน่วยเลขเด่นสองตัวงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์ก็เข้านะครับผมก็ลงให้ ลงให้งวดแรกนะครับอาจารย์คำนวณได้สี่กับเจ็ด ก็จะมีเลขเจ็ดนะครับเข้าหลักสิบ หวยออกเจ็ดเจ็ดเก้า สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับสูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้สองกับหนึ่ง เด่นบนสิบหน่วยนะครับเลขเด่นแบบสองตัว แนวทางของแอส ศรีสะเกษกันเองทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวนะครับของอาจารย์คูเมืองสินหวยขึ้นมหาเทพ งวดที่ผ่านมาตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้สองนะครับใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้ สองลงไปล่างนะครับหวยออกเจ็ดเจ็ดเก้าสองสาม สำหรับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้เลขเก้านะครับเด่นทางเหนือแล้วก็เด่นทางใต้ทุกท่าน ก็คือเด่นตัวเดียว ตามนี้นะครับอาจารย์คำนวณได้เลขเก้า วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับหนึ่งกุมภา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาลุ้นกันเก้าจะมาไหม ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นตัวเดียวเหนือใต้นะครับของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้เลขเจ็ด เจ็ดก็ มาสองตำแหน่งเลยนะครับ เข้าร้อยกะสิบ งวดก่อนหน้านั้นได้เลขห้า งวดที่ออกสองศูนย์เก้าห้าหนึ่งก็มีเลขห้าลงไปล่างนะครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่านอาจารย์คำนวณได้เลขศูนย์ทุกท่านได้เลขศูนย์ แนวทางเด่นเหนือใต้เลขเด่นตัวเดียว ของแอดปลายฝันแห่งความทรงจำ วันที่อยู่ด้านบนนะครับหนึ่งทับสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น สองตัวของแอดนานางวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์คำนวณได้เจ็ดกับแปด ก็มีเจ็ดนะครับไปบนถูกทัน งวดก่อนหน้านั้นได้เก้ากับศูนย์มาสองตัวเลยนะครับงวดที่ออกสองศูนย์เก้าห้าหนึ่ง สำหรับงวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับใบด้านบนฝั่งทางขวา แอดนานาคำนวณได้ศูนย์กับหนึ่งทุกท่านศูนย์กับหนึ่ง ตามนี้ครับแนวทางเด่นสองตัวแอดนานา วันที่ก็ด้านบนเลยนะครับหนึ่งทับสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ อาจารย์คำนวณได้ศูนย์กับหนึ่ง ต่อมาจะเป็นแนวทางร้อยบนนะครับเลขเด่น ตัวชนสองตัวนะครับของแอดกัปตันงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มีเลขเจ็ดอยู่นะครับหวยออกเจ็ดเจ็ดเก้า สำหรับงวดใหม่ครับหนึ่งกุมภาใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้เก้ากับสองนะครับได้ตัวเด่นก็คือเก้ากับสอง ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกัปตันใบนี้สูตรสอนอบนเลขเด่นแบบสี่ตัวงวดที่ผ่านมามีเลขเก้า เข้าหลักหน่วยนะครับงวดก่อนหน้านั้นมาสองตัว มีศูนย์กับเก้างวดที่ออกสองศูนย์เก้าทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับอาจารย์คำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองหกครับศูนย์หนึ่งสองหก ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอาไปนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้เป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ต่อมาจะเป็นสูตรหลักร้อยสูตรสองของแอดรัตนชัย สูตรสองของอาจารย์งวดก่อนเข้าอยู่นะครับมีเลขเจ็ด สามงวดหลังสุดนี้เข้าทั้งหมดนะครับ สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้หนึ่ง สาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์นะครับ หนึ่ง สาม สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ ส่วนหลักร้อยสูตรหนึ่งของอาจารย์หลุดไปนะครับ งวดใหม่ยังไม่ได้ให้มาทุกท่านให้สูตรสองมาก่อนนะครับก็คือสูตรที่เข้า ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดว่านเรศวร งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์มีเลขสามอยู่นะครับหวยออกสองสาม สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวาครับอาจารย์คำนวณได้ศูนย์หกแปดเก้าทุกท่าน ศูนย์หกแปดเก้า เด่นล่างงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่าง วี หนึ่ง เลขเด่นสามตัวรูปแบบนี้ ของแอดชวโรจน์งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายอาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สอง ก็จะมีเลขสองเข้าหลักสิบนะครับหวยออกสองสาม สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้เจ็ด แปด เก้านะครับเจ็ด แปด เก้า เด่นล่าง วี หนึ่ง เลขเด่นสามตัวแอดชวโรจน์ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสองตัวของ แอด อี คิว ซัง งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้สองกับเก้ามีเลขสองเข้าหลักสิบทุกท่านหวยออกสองสาม สำหรับงวดใหม่ก็ใบฝั่งทางขวาเลยนะครับ อาจารย์คำนวณได้ หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสอง เด่นล่างเลขเด่นแบบสองตัว แอด อี คิว สั่ง ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลล่างของแอดพัชมน งวดที่ผ่านมาเด่นตัวเดียวของอาจารย์ได้สองก็เข้านะครับเลขชุดมีสองสามตรงๆงวดก่อนหน้านั้นมีหนึ่งห้านะครับหนึ่งห้าก็ เข้าตัวกลับงวดที่ออกสองศูนย์เก้าห้าหนึ่ง งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายนะครับ ตัวเด่นตัวเดียวของแอดพัชมน ก็คือเลขหนึ่งนะครับชอบเลขหนึ่ง แล้วก็ชุดที่เด่นได้แก่หนึ่งสี่กับหนึ่งหก ชุดกันหนึ่งสามหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดทุกท่าน ตามนี้นะครับผิดถูกก็ต้องขออภัยนะครับว่าไปตามสูตร ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุดเต็มของแอดเอื้อยลานะครับเด่นบนของอาจารย์ได้ศูนย์ตัวเดียว สองตัวได้ศูนย์สี่ สามตัวได้เจ็ดศูนย์สี่แปดศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่เด่นล่างได้ศูนย์ ชุดล่างมีศูนย์สองศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์แปดนะครับ แอดเอื้อยลา ต่อมาก็แนวทางของแอดเคแล้วแต่ดวงนะครับเลขเด่นสองตัวตรงกลางของอาจารย์คำนวณได้เก้ากับหนึ่ง เลขชุดด้านบนมีสองสี่สองสามสองห้าสองเจ็ดห้าเจ็ด ข้อมูลฝั่งทางซ้ายมีแปดเก้าหกแปดเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ข้อมูลฝั่งทางขวามีเจ็ดแปดสองสองสามสามแล้วก็หนึ่งสามตามลำดับทุกท่าน วันที่ก็บนสุดเลยนะครับหนึ่งทับสอง แนวทางสูตรคำนวณของแอดเคแล้วแต่ดวง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ